กีตาร์ของคุณลุงมา
ครับเอากีตาร์ของคุณลุงมา เพราะว่าตั้งโชว์กีตาร์สวยมากครับก็เลยขอยืมมาเล่น เพลงใหม่ของเรานะฮะซีโพธิ์ดำ เพลงปล่อยยัง
ฮะ
ยัง
ไม่แน่ใจอ่ะ หน่อยๆแล้วกันหน่อย
เพลงปล่อยยังอ่ะ
คนมีชีวิต ต้องเดินมาคนละทาง คนมีความหวัง เดินมาทำตามหัวใจ เคยอยู่บนถนน เจอผู้คนมากมาย เส้นทางมีรอยดอกไม้ หลงทางหาไม่เจอขอบ ฟ้า ได้เห็นไกลแสนไกล และกลับ
11ตรงข้ามนะ
หายเป็นจุดหมายปลายทางที่รอ เธอนั้นได้เดินเข้ามา เหมือนคนละทาง แต่สุดท้ายได้มาบรรจบ จุดนัดพบที่เราตามหามาเร็วนาน สร้างเธอและฉันเป็นคำเรา คนที่จำวันนี้ของคนนี้โชคดีแค่ไหน ฉันไม่มีเธอ
ไลฟ์เหรอฮะ
ๆเขาบอกขอแบบดังๆหน่อย
ไม่ได้ ปิดบังอยู่
อันนี้ให้เป็นน้ำจิ้มเนาะ
ว่าฉันนั้นรักเธอทำให้ฉันละเมอเพ้อถึงเธอทุกวัน
เล็บดำปีเลยนะ
ไม่โฟกัสเลยไม่โฟกัสเลย
ฟินฟินน้องบอกว่าฟิน
เฮ้ยขับอะไรกันวะ มึงขับอะไรกันนักหนาวะ
ตากล้อง ถ่ายงานตลอดเวลา เราใช้ถึง2กล้องด้วยกัน แล้วติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปตัดต่อ ดีใจที่ได้ฟังเพลง
เสร็จ
ครับ
ยังกาแฟไม่มากับน้ำส้มยังไม่มาเลย เฮ้ยเขากินกาแฟก่อนน้ำส้มก็ทำมาให้แล้วนั่นน่ะ
เฮียพอเล่นเสร็จจะบอกคุณลุงผมไม่กิน
อีเสป้าป้าอีเสป้าป้านุ้ย
เขาบอกว่าลองอีกชอบชอบเดี๋ยวเราไปที่ไหนเราค่อยเปลี่ยนเพลงเนาะ นี่ เดี๋ยวให้เห็นว่า พี่กันมองออกไปไหน
คิดถึงจัง
นี่ หน้าต่างวิวข้างนอกสวยมากนะคะ พี่กันรอน้ำส้มอยู่นะ
มาก็เท่เลยกินน้ำส้ม
เออ ถ่ายอะไรป่ะพี่บังไหม พี่บังป่ะ นี่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์สวยงามมาก นี่น้ำส้ม นี่คือ
はい、じゃあ、どこに置けばいいですか？
นี่ ร้านน่ารักมากเลย
はい。
เอกโต
はい。
โอเค
กินน้ำส้ม <laughs> ผู้ชายกินน้ำส้มนะครับ
น่ารักจัง
คิ้วๆอะ
น้ำส้มน่าทานมาก
มากครับ
สดชื่นไหมสดชื่นไหม
หยุดเวลาไว้ที่นี่ได้ไหมอ่ะ มีช้านะฮะ
พี่กันพูดภาษาญี่ปุ่นหน่อยครับ สักคำ
ซูซูกิ
คงบังว่า
อ่า
สวัสดีตอนเย็นนะครับ ผมชื่อกันสารครับ
การซัง
ครับ สบายดี
ผู้ชายต้องลงด้วยซังใช่ไหม
ใช่ครับ
กันซัง
สบายดีกันนะครับ
ภาษาญี่ปุ่น
คิดถึงทุกคนนะครับ พี่ชีขำ
ภาษาโกโบริ
อ่า
ภาษาโกโบริ
ฟุ่มจือ
พี่กันดื่มน้ำเดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะ
เดี๋ยวไปต่อนะเจอ
นะคะ
มีอะไรสวยๆเดี๋ยวไลฟ์มาฝาก
ได้จ้าบ๊ายบายก่อนนะ
บาย